เลยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้น่ากลัวถือมีดถือไม้ไล่ฆ่าไล่ฟันกันอ่ะ
กูว่ามันตายปะ
ไหน
ตายไอ้เนี่ยไม่รอดแล้ว
เฮ้ย ว่ายังไม่ตายว่ะ
กูว่าตาย มึงดูดีๆ
ยัง ก็ดูดีแล้วเนี่ยยัง ไม่ตาย
ตายเชื่อกูดิตาย
ยังไม่ตาย
เนี่ยมันยังชักกระตุกอยู่เลยไม่เห็นเหรอ
อ้าว ก็เพราะว่ายังไม่ตายนี่แหละ
ก็เพราะมันจะใกล้จะตายไง
ยังไม่ตาย
มันใกล้จะตาย
ยังไม่ตายแล้วนี่กูใกล้ตายใช่ไหมเนี่ยทำไมกูร้อนขนาดนี้
อากาศมันร้อน
ยังไม่ตาย
ระวังนะอากาศร้อนอย่างนี้น่ากลัวระวังไอ้เป็นโรคอะไรไอ้ฮีตดอะไรนะ
เฮ้ย ฮีสโต๊ก
อะไรก็เรียก heat stroke
ฮีสโต๊กฮีสโต๊ก
กูจะไปรู้ได้ยังไงกูไม่ได้เป็นหมอนี่กูเป็นหมอหรือเปล่า
เฮ้ย นั่นฮีโต๊กแล้วฮีโต๊ก
มันหนักมึงดูที่เนี่ย
อะไร
มันเปิดที่อะไรเนี่ยมันเจ็บไหมเนี่ย
อ่ะหนักไหม
หนัก
อ่ะมึงก็รู้นี่ มันหนักไหมล่ะ
มึงก็ให้มันโดนที่อื่นดิ
อ้าวโดนที่อื่นกูจะสะใจไหม
เออมันน่าดีดีดี
เออไม่น่าไม่น่าไม่เอา
สรุปแล้วตายไหมเนี่ย
ได้ไหม
เออ
ลูกตายหรือเปล่า
น่าจะ ตายมั้ง
โอ้ เดี๋ยวผีผลัก
พี่ที่ไหนมาดูลิเก เฮ้ยกูว่าตายวะ
ฮะ
ตาย
เฮ้ยเอาดีๆต้องตรวจชีพจรก่อน
ตายไม่เลือกแล้ว มึงก็ลองดูเอา
ฮะ
ลองดู
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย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  เฮ้ย
โอ้โห
โอ๊ยมันลื่น
ไอ้ไปงัดเอาลูกกระโปเตะเขาแล้ว
อะไร
อะไรเนี่ย
อะไรลูกกระโปงเต้
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมึงลองเช็คดูดิ
นี่คุยให้ฟัง โอ๊ย นี่
ยังไง
เฮ้ย เต้นอยู่เต้นอยู่ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังไม่ตายเลย
นี่ดีนะเนี่ยมีวิชาจากพี่สาวเนี่ย
เอามาจับตรงนั้นเออ
ไปดูไอ้คนนั้นเนี่ย ตายป่ะ
เฮ้ยแล้วชีพจรมันอยู่ตรงไหนวะ
จับเลยเนี่ยตามจุดสำคัญสำคัญนะ
เลอ มันเป็นยังไงแล้วมันเป็นเส้นเลย
เออ
ไอ้ห่าไอ้นี่ไม่มีเส้นว่ะ
ตีเลยตี มึงต้องตีเลย
ต้องตีนะ
เออให้เต้นมันตื่น
มึงเป็นอะไร นอนเฉยๆแต่กูตรวจเองนอนไป
เฮ้ย เต้นไหม
เออยังไม่ตาย
จริงเหรอ
ไอ้นี่หัวใจแข็งโป๊กเลย
โอ้โห ไอ้นี่
ไอ้กูถามจริงๆพี่เต้ามึงใส่เกงในมาปะเนี่ย
ใจ
ไอ้พายทำไมยืดขนาดนี้แล้ว
อะไรยืด
กางเกงในมึงเนี่ย
จะบอกใหญ่ก็ใหญ่เหอะ อย่ามายุ่งมายืด
มันยืด
ไม่ใช่ยืดใหญ่
ไปหนอตายเป็นนตุตีน
ใครเขาเรียกมึงอะ
เหนื่อยใจนุ่นเด็กเรียก รับตังค์แป๊บนึงขอบคุณครับ
โอ้ไม่ใช่เกมไม่ใช่งานมีเด็กอะ
เออ
ไม่ใช่หลานเรียกขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
เออ
อะไรนะฮะ
เดี๋ยวเจจะบรรยาย
เยอะๆนะครับ จะได้มีแรง
ได้จ้าได้จ้าครับ ได้จ้า
เขาก็พูดรู้เรื่องมึงมาพูดให้เขาไม่รู้เรื่องเอง
กับกูไม่มีแรงอ่ะ
เออ
มึงทำอะไรมาไม่มีแรงอะ
ขอบคุณครับได้ค่ะบาย
เขาบอกแล้วไม่ต้องจ้างหรอกช่างแต่งนงแต่งหน้าต้องไปแต่งที่บ้าน
แน่
แต่งทำไมก็ไม่รู้
ทำไม เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวกันทอง
โอ้ย
จริงเหรอ
มึงเชื่อกูไหมเอาอย่างนี้ เราถอดเสื้อผ้าเสื้อผ่อนแก้วแหวนเงินทองมันไปค่ายเอาไหม
ฮะ อะไรนะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> อารมณ์มันแรง
ไพ่มานั่งเป้าพัดลมอยู่ได้
เอากูร้อนกู
ถอดเสื้อผ้ามันแก้วแหวน
ไม่เอาหรอก จะไปขโมยได้ไงเราไปตัดฟืนกันเถอะ
ไอ้ทองมันจะตายห่าอยู่แล้ว
ว่าตาคนนี้ดูท่าทางจะมีกระตังนะไม่งั้นไอ้พวกโจรมันไม่ไล่ปล้นกันหรอก
ก็มันมีตังค์แน่ๆมึงไม่เอาคนอื่นเขามาเห็นเขาก็เอามึงเชื่อกูดิ
ก็ ไม่เอาแล้วกูไม่กล้ากูกลัวติดคุกมึ
มึงไม่เอานะมึงกลัวติดคุก
งจะเอามึงก็เอาไปคนเดียว
และถ้าเกิดว่ากูไปขายได้เงินมากูไปซื้อเป็ดให้หมดอย่ามาขอกุ้งกูนะ
เออแล้วแต่เอาเถอะ
ตายเลยแต่กูห้าก็มันต้องมีอะไรสำคัญอยู่บ้างแน่
เฮ้ยมึงเปิดดี
อะไร
มึง
เป็นอะไร
จะพูดยังไงวะ
ตายก็นอนไปเฉยๆเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เอามึงไปดึงอะไรของเข้ามาเนี่ย โอ้โห
ฮะ
เหลือเกิน
ยืนเก็บกดอดกัน อ่าน
ฮะ
ไม่ออก
ว่า ปะโท
อะไร
พากูตกใจไปด้วย
พ่ายกูเรียนป.6 ตกป.7 สำเร็จอนุบาล กูอ่านไม่ออกแล้ว
วันนี้อ่านเอง มันมีตัวหนังสือแล้ว
เอามีที่
เออว่ามีจริงๆด้วยเนี่ย
อุ้ย เอาได้
อะไรนะ
เอาได้มันเอานิ้วแย่ตูดกูไอ้ท้อง
มึงไปนั่งทับเข้าเอง
เอาได้ เอาได้ เอาเดี๋ยวรอแป๊บ ให้น้องให้สบายใจเลยไอ้ไหนรอแป๊บ ให้เราไปเติมให้ ไหนลองอ่านดูสิ
ข้าพเจ้า
เสียงมึงเป็นอะไร
จะพูดแบบมึงนั่นแหละ
เราไป
ถึงองค์กษัตริย์ธรรมราชา
โอ๊ย
ข้าพเจ้าขอฝากองค์ราชบุตรภานุวัฒน์
ภานุวัฒน์
กับมหาเล็ก รัชดา นี่แต่สองคนนี้แน่เลย
กูว่าใช่ไอเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าชื่อภานุวัฒน์
โอ้เฮ้ยเบาแอร์หน่อยอีตาคนนี้หนาวแล้ว
ไม่ได้น่าอุ้มกลัวอะไรสักอย่างนี้แหละ
เอาล่ะนี่ตาคนนี้พานุวัฒน์แน่เลยส่วนไอ้คนนู้นน่ะรัชดาเนี่ย
ภานุวัฒน์ ราชดา
มหาเล็ก ให้มา เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับ พระคู่มั่น อารยา
อืม
ขอยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี้ เป็นตัวจริง จากเราสิงหราชราชา
เฮ้ย ไอ้ทองมันเป็นเจ้า เจ้า
ตื่นเต้นอะไรอ่ะ
ก็ตื่นเต้นที่มึงเจอเจ้าเนี่ยมึงตกใจเลย
เจ้าเหรอ
เออ
เอาดีเลยนี่ฉันถูก88นะจ้าฉันยังเนี่ย
โอ้ย พายนะมันเจ้ามือ
เอา
ไอ้นี่มันเป็นเจ้าเมือง
โอ้เจ้าฟ้าพม่ากษัตริย์
เออนั่นแหละ
อ๋อปลุกที่เอาอุ้ยปลุก
จะปลุกมึงจะปลุกทำไม
เอา ก็เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาเห็นเราสองคนใช่ไหมล่ะช่วยเขาไว้เนี่ย
เออ อืม
เออเขาก็จะได้นี่ไงประทานพวกแก้วแว่นเงินทองอ่ะอยากได้อะไรให้ข้อไง้
มึงคิดได้ โอ ไอ้คนมองโลกในแง่ดีมึงลองคิดกลับกันในทอง
ปลุกเลยปลุกเลย
อีตอนมันโดนทำร้ายมันไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำมันแล้วถ้าเกิดมันตื่นมามันคิดว่ามึงกับกูเป็นฆาตกรที่ฆ่ามันสั่งให้พ่อกับแม่มันมาจับเราทำไง
เออ
แต่ถ้าคิดกลับกันดูสภาพมันที่จะตายแน่ไม่ตายแน่เนี่ยเอาอย่างนี้ไหมทอง ปลอมตัวเข้าไปในเมืองหลวง มึงปลอมเป็นไอ้นี่เลยเจ้ามันชื่อไอ้พาเลยนะ
พานุวัฒน์
เออไอ้พานุวัฒน์แล้วก็ไอ้นั่นเดี๋ยวกูเป็นไอ้รัชดาเราเข้าไปแต่งงานกันในเมืองพอมึงแต่งงานเสร็จปุ๊บมึงก็โกยเงินโกยทองกลับมาบ้านเราเยอะๆมึงก็ไปซื้อบ่อกุ้งกูก็ไปซื้อเป็ดไงทอง
มันจะดีเหรอ
ดีแล้วมึงได้ตังค์
แล้วถ้าเกิดว่าเขาฝืนขึ้นมานะตามเข้าไปแล้ว
มันจะฟื้นได้ยังไง
จับได้ว่าเราเป็นตัวปลอมก็ติดคุกอยู่ดีอ่ะ
กูบอกอยู่มันจะตายอยู่แล้วมึงกลัวมันฟื้นเหรอ
เออ
ไอ้นั่นเอาไม่ให้สนิท
เฮ้ย เฮ้ย มึงก็เป็นฆาตกรนะพี่ปะโท ไอ้ทิ้ง
หมดสติไปแล้ว
ทิ้งเลย
มึงเป็นอะไร